ด่วนข่าวดีมาแล้ว นายกเศรษฐาประกาศให้เงิน ช่วยกลุ่มเปราะบางทั่วประเทศ ใครได้บ้างฟังด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีประกาศ ขอส่งต่อเงินเดือนและเบี้ยประชุมทุกบาท ในช่วงของการเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยให้มูลนิธิต่างๆ ต่อยอดโอกาสเพื่อกลุ่มเปราะบางในประเทศ ประเดิม มูลนิธิเด็กที่แรก ย้ำรัฐบาลเศรษฐาต้องมีส่วนช่วยเหลือระยะยาว นายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ขอส่งต่อมอบเงินเดือน และเบี้ยประชุมของทุกเดือน ที่ได้รับจากการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังตลอดการดำรงตำแหน่ง ให้มูลนิธิต่างๆเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางที่ต้องการความช่วยเหลือ นายกรัฐมนตรีเศรษฐามีความคิดว่าการให้เป็นเรื่องที่ดี ตามแต่กำลังศรัทธาของแต่ละคน นายกจึงตั้งใจเริ่มที่ตัวเองก่อน ขณะที่รัฐบาลเพื่อไทย มีหลายนโยบายที่พยายามอย่างมากในการมุ่งสร้างประโยชน์สุข และความเป็นอยู่ที่ดีให้กับคนไทย โดยเฉพาะเรื่องการศึกษาซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ทำให้เด็กที่มีความเสี่ยงหลุดออกจากระบบ ทั้งยังสามารถได้รับการศึกษาได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เงินเดือนและเงินประจำตำแหน่งทั้งหมดของนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังทั้งหมด หลังจากได้รับมาแล้ว รวมเป็นเงิน 125,590 บาทต่อเดือน แยกเป็นเงินเดือนตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 75,590 บาท เงินประจำตำแหน่ง 50,000 บาท นายกรัฐมนตรีจึงขอส่งต่อให้กับกลุ่มเปราะบาง ซึ่งเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ทันที แต่สิ่งที่ทดแทนไม่ได้คือหน้าที่ของรัฐที่ต้องดำเนินการสนับสนุนมูลนิธิต่างๆ เป็นการช่วยเหลืออีกทางหนึ่ง ซึ่งทำได้เร็วกว่าการพึ่งระบบของรัฐที่ต้องใช้เวลา เพราะต้องอาศัยการทำผ่านพระราชบัญญัติต่างๆ ตามกลไกของรัฐสภาในการดำเนินการเพียงอย่างเดียว สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ